นะครับครับ ซีนย่างวะนี่ ซีนดาด
ไม่เอา
ปลาเส้นนา เส้นนาได้อยู่ ปลาที่ยองนะ ย้ายมามาไหม แบบขนาด กินผักน้ำกินผักน้ำ
ป้อน
ลองปลาเส้นนาบ้างนะวะ
เนาะ
นี่
ไปต้มก็ยังหนักอยู่เลย
ลิเลียหลุดเลยไหม
โอ้มันก็กินโตอยู่
หมอ
ร่าง
ลองมือเลยวะ มันทำได้วะ
อืม จะไปจิ้มจะไปจิ้ม อย่างไปหอมๆมัน
เรียเรียเนี่ย
เอาแม่บาง
ไปกินหนาหนาวกันครับเดี๋ยวเขามากินหนาร้อน
นี่เราขอไปเอาแฮนะ มันมันออกมา
เลยว่ามา
หมู
ระวังจะไหม่
หัวนี่ใหม่เลย
ไม่งั้นมันชัว
เพื่อใส่เกิดความแบบอยู่เลย
ยากมาก
เอ๊ะจิ้มเอาสิ
อืม
เดี๋ยวพักไว้ก่อน
เอาเลยห่อนเลยไหม
ลวกปาก
ลืมโหระพา
เป็นอะไรได้ไหมเป็นแข็งเลยโอ้ปากเลย ออกห้อนแล้วก่อนเอาอะไรมามุก่อน มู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 
อย่างนี้
ยังไม่กินไม่เย็นปากเลย
มันออก
มือเลยนี่
นี่กินน้ำนี่หายเลยเย็นปาก
กินรสมันเย็นปาก กดบัวมาเย็นอยู่เลย
อีหลีรถเบิ้ง ไงว่าแล้วเนี่ย สุดยอด แหนมตุ่มจิ๋วแบบนี้เล่นแซ่บๆ ไข่ลงไปอีกนะ
นิดหน่อย
อะไรเดี๋ยวมากันนะ ยังแซ่บติดเข้าไปอิ่มแล้วนี่ แดงคืน แต่โบเพชรก็รอบเมื่อกี้นะครับผมรอบนี้โอเคอยู่ ความ อะไรครับผม แต่เขากับเห็ดเข็ม
อืม อืม เจ้าน้ำเลยไป
กินท้อง ดิ
โอ้อืม
เตรียมตาไปเลย
ก็แบบกันนั่น
กันเลย กันหน้าหมอ
นะครับ ครับเบิ่งไก่แซ่บๆ ไก่แบบเยิ้มๆครับโดดเลย เห็ดฟาง กินข้าวเป็นแบบนี้ ง่ายๆ เดี๋ยวกินก่อน ลองหมึกน้ำดู
แซ่บอยู่
สดมันกรอบเลย
ไม่ใช่
เสียงมาลองน้ำครับ เดี๋ยวนะไปนั่งยิ้มกับผมว่าแม่
บ้านเราสมัยก่อน
เร็วเร็วเร็ว
เรา ที่ค่ายเราไม่มีหมดเพื่อน
คิดว่ามันได้เห็นได้ เดือนหน่อยเดือน
ต้มไปเลย นะสายสินครับก็คลุกกับไข่เยิ้ม
อืม อย่างทางเขาเนี่ย
มันพอกันดูกว่านี้
ๆเรียกว่า
มันกว่าไม่ติดแค่เลย
แบบมาก เนื้อเพราะมันสุกก่อนมันหอมดีครับมันมันเนื้อหมูไปครึ่งนี่แหละ อืม
กิโลติดกันกันเนาะ
แป้งแป้งก่อน
กิโลกิโลสามร้อยกับกิโลร้อยห้าสิบเนาะเนื้อดี
ไอ้จะลองติดไก่เหมือน
หมูกระทะคันร้อนเป็นเนื้อกระทะที่บ่อนชุดละสองร้อยเป็นชุดละหกร้อยมั้ง
อืมเนาะ นั่นแหละ มันทางไว้นะสุดนึงสุดใหญ่กับ มาสองร้อย
โอ้รุนแรงเลย
มาสองร้อย ได้อยู่เลย
นี่ครับ
มันก็ปวดกันไปเนาะ
น้ำซุปมาล่าแบบ จีนครับผม
โอ้ร้อยห้าสิบก็สามร้อยเนาะ
น้ำมันมาใส่น้ำแซ่บ มาถูกถูกจะลองมันดูหน่อย คักคัก
กินของอิ่มมากคือ ใส่ ต้มไข่กับ หอยที่เรา
นี่ละ
หอยอีกแล้ว
ไอ้ชุดนั้นมันขายเครื่องเลยขายแล้ว
ได้ว่าจะต้มกินหอยหอยมาขึ้น โอ้หน่วยใหญ่ดีอยู่
อาการปลาหมึกไหม
มาวัน อื้อกรอบ
ครับครับ ซุปรอบนี้สุดยอดเลย ครับพอดีกินเลยรอบนี้ แซ่บครับอันนี้ ผมความดี ผมกินในอย่างบ้านเฮาความ ที่เด็ดกับปลาหมึกนี่แหละ
แม่
เอาไม่ได้
ว่าขึ้นมานั่งไหม ตั้งกล้องไปเพื่อต้องขึ้นทั้งเทียเลย
มันก็ต้อง
ครับมาก อุ้ยไหนครับดูขอแล้วก่อนขอ
แล้วแต่เขาว่า
ต้นหอมผมใส่ต้องไปอีกหอม แซ่บๆน้ำซุป คิวทาง ยังในหมูยอ ลองกันนะ ครับ เนื้อหอมมันมาก
โอ้ลงมาแล้ว ไป
มันเย็นมาก
เอ๊ะ มาวัด มาครับมายืนเลย
เบิดก่อนหนึ่งเลย
อืม
แซ่บมาก หมดแตกเงือแตน รสแซ่บๆครับ ดิ้วสันเบิ่งอยู่
ก่อนแค่เมืองไทยอย่างนี้
ห่วงเลยครับเดี๋ยวอื่นก็จะหนาวของห่วงครับ
รีวิวแม่น้ำโขงอยู่ โอ้ไม่ได้ซื้อแล้ว
เนาะ สุดยอดสุดยอด ลองผ่าเส้นน้ำครับผม อืมเอาอือ
บ่ครับ
ลองมาดู
พูดแล้ว อืมอืม อะไรก็แตกเลย
น้ำได้อีกนิดหนึ่ง
หยิบเลย
น้ำเย็นอีกแล้ว ขึ้นมาบ้านด้วยเนี่ย
จากนั้นลงมาเลยบ่
ผสม
อืม อืมน้ำผ่าแถบติดแก้วอีก
ผสมไม้โมงครับ
นี่ที่หนึ่งครับเลยเราต้องมักก่อน แซ่บ
อืมลงมาเลย
โอ้เย็น สวย สวยสวย
เอ้ยมากับมาครับ
เฮ้ยล่ะสุดยอดแล้ว
สี่
ลงมาเลย
แบบมาก
ลงน้ำเรียวแหล่เลยวัน หาไปแต่กันเน่า
มันน้ำสุดปวดดิ
ครับครับครับ ไปกินโดนกินย่ำไหนก็แซ่บผมนะย่าง ความลับเลย
จะได้กินเขาเยี่ยมอยู่
กินมันไม่เยอะ
โอ้โห
เรื่อยๆ
ดูได้ เป็นไงบ้าง กินเด้
ครับครับ
เออ โอ้ ว่า
หมูย่อเขาของเฉยครับครับ
แน่นอน
แต่เนื้อมันเป็นเนื้อสิ้นหน่อยหน่อย
บ่ว่าเขียงเนี่ยเว้ย
แต่จะมีกันแน่นนะ อร่อยกับปอบอย่างเดียวที่ เดี๋ยวจะปลาหน่อยกันอยู่หนาสวนเนี่ยมีตัวนึงอยู่กับปอบ
มันอาจจะเหลือ
พอละปีนี้กินซ้ำเนี่ยกระป๋อม
เหลือ
<laughs> กินปีละเที่ยวพอ ต่อไปกิน แม่งขับมัน กินแม่งขับ
ครับ
อืม
กินพอง กับเนื้อย่าง เอากันครับ กินเผ็ดๆ น้ำต้มพริกกิน
เดี๋ยวพอไหมครับหน้าตัวครับสวัสดีครับ